ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
แป๊บ เออลืมกรีดอายไลเนอร์ว่ะ
เย้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว ก็ได้ เขาเข้ามาก่อนไม่ได้หรอ เป็นไรอ่ะอิจฉาชุดหนูเด้
กาแฟ ชุดใส่อะไรบนหัว
สวยไง พี่พีทนี่แหละแต่งตัวไม่เข้าธีมที่นี่
เข้าอะไรไร
เป็นอะไรเอ่ยเห็นกล้องปุ๊บปุ๊บ เสียงเปลี่ยนโทนเลย
ไม่เข้ายังไงเข้าออก <laughs> ตอนนี้กี่โมงรู้ไหมครับ
กี่โมง
บ่ายโมง แย่มาก
ใช่ไหมเนี่ย ไปไหนไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย จบเร็ว
เสร็จยังพากาแฟไป
เสร็จ หนาวไหมข้างนอก
ได้แค่นี้ก็พอ
คืออะไร
ไปถึงที่เขาใส่เนี่ย อยู่ได้อ่ะ เขามีนี่ด้วยร้อนมาก
นั่นแหละมันมีอันนี้แล้วมันถึงร้อน มันถึงสบาย ต้องให้คนพื้นที่อย่างหนูเป็นคนบอก พี่พีทเอาถุงใส่กระเป๋าไว้ดีอีกอันหนึ่งอะ
ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะคะ
ให้หนูอ่ะ
ฮะ
มาสิ
เมื่อวานสีไหนอะมีสองใบไง
คือหนูไปแล้วไง ใช่เปล่าวะ
เทแล้วขึ้นตรงไหน
นี่ไง
อะไรหนูมีสองใบหนูเพิ่งเอาออกมาจากกระเป๋าหนู นี่ไงอีกอันนึงอะ
พับเร็วครับ วันนี้จะไปคาเฟ่ที่มีเขาเรียกอะไรนะ Dior ที่เป็นคาเฟ่ครับ แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะ <laughs>
ชุบ พี่พีท เราไว้ในกระเป๋าพี่พีทนะกระเป๋าหนูไว้ไม่ได้
เขาได้ ได้ เขาได้นี่มาด้วยหนูดูนี่ดิ
โอ๊ย หนูรู้อยู่แล้วนี่พี่พีทไปนาน ตั้งแต่พี่บอกแล้วก็คืออะไรอ่ะ
ขนมปังนม
ให้หนูเหรอ
อ๋อเอาปะ
ให้หนูหรือว่า
แบ่งกันคนละครึ่ง
แสดงว่าไม่ได้ซื้อให้หนู
ซื้อให้หนู
แบ่งกันคนละครึ่งมันไม่ใช่คำที่เราว่าซื้อให้หนู เอานี่เก็บไว้ในกระเป๋าพี่พีท
แบ่งกันคนละครึ่งแปลว่าเราซื้อมาแบ่งกัน
ไม่
ถามจุด ศูนย์ครับตอนนี้0 องศา
ศูนย์เอง เราควรจะได้มาตอนที่มันหนาวสะบัด นึกออกไหม อันนี้มันหนาวแบบ
นี่ก็หนาวหนาวเกินละหนาวกว่านี้ก็ไม่ไหวละ
พี่พีไม่ไหวตั้งแต่ตอนมาถึงแล้วค่ะบอกทุกคนไปเร็ว
หนาวกว่านี้ก็อยู่กรุงเทพละจริงๆ
พี่พีทบอกทุกคนเลยว่าพี่พีทหนาวแค่ไหน
ไม่แล้วแบบมันเป็นหวัดด้วยอ่ะคือแบบมาถึงก็เป็นหวัด
เรามันเป็นข้ออ้างไง
แล้วก็แบบป่วย
อุ้ยหนูลงสูตรหน้าอะไรอ่ะน่าเกลียดมากเลย
ส่งมาไม่ทันแล้ว ถ่ายแต่ว่า รอบนี้น่าจะ ถ่ายให้ดูเฉพาะที่ที่ยังไม่เคยถ่ายนะครับ อุ้ยมากันเต็มเลยปีใหม่ไปไหนกันครับ แต่ที่บ้านทุกคนอยู่บ้านหมดเลยนะปีเนี้ย บ้านหนูไปไหนกันนะ
ไม่ไป
ไม่ไปเหรอ
มีแต่แม่นี่แหละมั้ง
มันเป็นขนมปังแบบ มีไส้เหมือนไส้ครีมอะ ไปแล้วนะทุกคนปิดนะ
ไปแล้วนะอะไรล่ะ
อ้าว ต้องไปแล้วบ่ายโมงแล้ว
ก็ไปมันไปได้เดี๋ยวหนูจัดการของหนูเองพี่ก็ลุกสิคะ
เหรอ
เอาอันนี้ใส่เข้าไปในกระเป๋าสิ
ได้มาดิ
เรากินให้เสร็จแล้วก็ขยับถ้างั้นน่ะอะเอาเดี๋ยวหนูเสียบแก้วให้ หลอดอ่ะ
อืม
คือถุงมือก็จะใส่ขนมก็จะกิน ไปก็จะไปไลฟ์ก็จะคุย พี่พีทลุกสิคะ เท่ากับ นั่งกินขนมต่อใช่ไงไปแล้วนะแล้วก็นั่ง อ่ะ โอ้โหป้อนไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ป้อนไม่ได้ ต้องหยิบกินเอง ดูแลไม่ได้ อย่างนี้เรียกวีหรือเล่น
เล่น
เรียกว่าพูดไปเรื่อยๆ เหยียบ เดี๋ยวเหยียบคืนเลยเดี๋ยวก่อน ได้ไหมพ่อหนุ่ม
ได้แล้ว ครบ
นี่สีพื้นของพ่อหนุ่มใช่ไหม
ใช่
น่าสงสารพ่อหนุ่มหนาวเกิน เตะเท้าหนูทำไมอ่ะ
นายเท้าหนู <laughs> เดี๋ยวทับเอง ทำไมนั่งอย่างนั้น
มันเมื่อยไง หนูว่าไม่กรีดวันเนี้ยหนูขี้เกียจกรีด ลุงภาษาเกาหลีพูดว่าอะไรคะ
โอปป้า
โอป้าเป็นพี่ชายลุงภาษาเกาหลีพูดว่าอะไร อ่ะ ฮะ อาจจะซี อาจจะซีอาจจะอาจอซี เหรออาจจะซี อาจจะซี อาจจะซี
อืมอืม
ใช่ไหม อาจจะซีชี ชีหรือซีซี โอ้เลิก
อยู่เกาหลีครับ เป็นปีแรกที่มาเขาน์ดาวน์ที่นี่ เพราะว่าตอนแรกว่าจะอยู่กรุงเทพไม่ไปไหนเลย
ใครบอก
แล้วก็มีคนบอกว่าจะไป เที่ยวนาทีสุดท้ายเนาะ
ไม่จริงพี่
จริง
พีทอะไรเป็นไรอ่ะเราโยนขี้ให้คนอื่นอีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้โยนเลยมืออยู่ในกระเป๋าอยู่เลย เขาอยากมาเองแหละ
พี่พีทที่เลือกระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นหนูบอกว่าพี่พีทเลือกได้เลยหนูไม่ได้
ไม่ตอนแรกอะเลือกญี่ปุ่นครับแต่ว่าพอมาจองแบบอาทิตย์สุดท้ายอะ
ยาก เห็นไหม แล้วมาโยนขี้ให้หนู
มันไม่มีโรงแรมอะไรที่แบบ
ก็พี่พีทไม่จองเองทำแต่งานอ่ะ
โอเคโอเคเหลือเลยอะไรเงี้ย ใช่หรอ
พี่พีท
เราได้มาเกาหลีไง
อันนี้เอาออกให้หน่อย อันนี้มัน หนูหนาวหนาเกินไปอ่ะ รอแล้วอ่ะ หรือหนูไม่ใส่ตัวซับข้างในได้ไหม ฮะ ตัวเนี้ย
ได้ มันไม่หนาวขนาดนั้นข้างล่างอะ
ใช่ป่ะหนูร้อนอ่ะ
ทำไมหนูมีผมเปียสีดำด้วยอะ
อันนี้เอาออกไงอ่ะ
เออทำงั้นแหละ
ทำไงดีอ่ะ อ่านคอมเมนต์หน่อยสิเดี๋ยวจะไปนะ
อ่านคอมเมนต์ครับอ่านคอมเมนต์ อันยอง เขาบอกอันยองค่ะ
ต้องใส่ไหมหรือถอด
ไม่รู้จะได้ไปกี่โมงงงเหมือนกัน
พี่พีทถอดหรือใส่จะเสร็จแล้วนี่ไง
แล้วถอดก็ได้มันไม่หนาวขนาดนั้นจริงๆข้างล่างอ่ะ
กี่องศา
สองมั้งสองศูนย์ถึงสอง
ใช่ปะ
ไม่เดี๋ยวไปไอ้ตรงที่มี คาเฟ่ที่เป็นดิอออ่ะ เขาบอกให้ไปถ่ายรูปกันครับ ไม่เคยไปเหมือนกันตรงนั้น นะ ตรงนี้
หรือหนูไม่ใส่ตัวข้างนอก
จ๋า
พี่พีหรือหนูไม่ใส่ตัวหมา แล้วหนูเก็บไว้ใส่พรุ่งนี้
ใช่ตัวหมาน่ารัก
อ๋อเหรอ
ใช่ นี่ที่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่ เดี๋ยวนะกำลังหารูป ศูนย์ครับตอนนี้0 องศา
จะหนาวปะวะ พี่พีใส่กี่ชั้นคะ
ใส่เสื้อยืดแล้วก็เสื้อขนเป็ด
ข้างในอ่ะ
เสื้อยืดตัวเดียว
ปะ
เรียบร้อย ไปแล้วนะนี่มันหน้าตาอย่างนี้ครับมันหน้าตาอย่างนี้
ไม่อุ่นแล้วอ่ะ
นี่เดี๋ยวมันไม่ชัดเลยอ่ะ ที่มันมี flagship ที่เป็นช็อป Dior ใหญ่ๆ แล้วมันมีคาเฟ่ข้างๆ อะไรประมาณนั้นแหละครับ
หรือว่าจะเอาผ้าพันคอไปแทน เออหรือเอาผ้าพันคอไปแทน สวยกว่า
ถ้ามาคือไม่ได้หนาวครับ
อ่ะ เอาผ้าพันคอไปแทนหมวกดีกว่า
ไม่ใส่หมวกก็น่ารักดี
มันไกลจากเราไหม
ไม่ไกลมาก ไม่ไกล
ไปด้วยที่อะไร
ไปรถไฟ
โอ้
ลงก็ถึงเลย เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อน อุ้ยน่ารักจัง
แน่นอน
วันดาวเกาหลีเลย
อาจจะซี
พร้อมยังเหรอ
อาจจะซีปะ
ไม่ อันนี้เป็นทริปปกติเลยครับที่บ่ายยังไม่ได้ออกเดี๋ยว โอเค ปิดแล้วนะ bye bye นะครับทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ดู